เริ่มเลยงานวันนี้ก็คือเดี๋ยวงานรองพื้นก่อนวันนี้ก็จะใช้เครื่องสำอางที่แบบราคาไม่แพงนะคะแล้วก็มีพวกเครื่องสำอางจีนใดๆที่แบบว่าเราสั่งมาลองด้วยก็เลยจะแบบน่าจะเป็นลุคที่แต่งตามกันง่ายรองพื้นวันนี้นะคะเราใช้เป็นน้องเจ้านาง Radiance Skin Foundation นะคะ FPS 30 PA บวกบวกบวกอันนี้ก็คือลองใช้ไปรอบนึงแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าน้องเขาอ่ะออกมาแบบเป็นรองพื้นแบบซองของเจ้านางที่ตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าปกติคนส่วนใหญ่ที่เขาทำรองพื้นแบบซองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำหลายสีมากส่วนใหญ่ก็จะมีแบบสีสองสีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถใช้เบอร์แบบนั้นได้นึกออกป่ะนี่เขาก็ทำมาทั้งหมด4สีนะคะก็เดี๋ยวหนูจะสวอตไว้ให้ดูด้วยว่าเอ้ยสีอันเนี้ยที่เขาทำออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็แบบใครใช้ได้บ้างอะไรยังไงนะก็คือสีที่เขาทำมาเนี่ยมันจะเป็นสีที่แบบว่าตรงกับสีแป้งของเขาเลยใครที่แบบว่าใช้แป้งของเขาเบอร์ไหนอยู่เนี่ยก็สามารถซื้อไอตัวเจ้ารองพื้นเนี่ยตามแบบแป้งผสมรองพื้นที่ใช้อยู่ได้เลยเนื้อเขาก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะคือตัวเนี้ยมันให้ความปกปิดที่แบบว่าไม่ได้แน่นตึบถ้าสมมติว่าเราเทียบกับตัวแป้งผสมรองพื้นที่แบบว่ามันแน่นมากถ้าเราอยากจะได้แบบเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ค่อยเพิ่มทีหลังนะตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยมันคือเกลี่ยง่ายมากอะดูดิคือทุกคนสามารถใช้พับลงก็ได้นะหรือว่าใช้แบบมือลงก็ได้เพราะว่ารองพื้นมันค่อนข้างจะมีความว่าไม่ได้แน่นตึบอะไรเงี้ยเนื้อมันก็จะไม่ได้หนักมากเงี้ยนะจากการทดลองก็คือน้องค่อนข้างคุมมันเลยนะสำหรับระหว่างวันแล้วก็เกลี่ยง่ายมากอันนี้ก็คือบอกเลยว่าสำหรับคนที่แบบไม่ได้มี skill play ทางด้านการแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะแบบสำหรับ everyday use อะมันก็จะมีความว่าปกปิดแบบกลางๆเห็นปะอย่างตรงแบบช่วงสิวอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ให้มันปกปิดเยอะอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถแบบ build layer ได้อย่างที่เราเคยบอกกันไปว่าคือถ้าเรายิ่งลงบางๆแต่ว่าเราลงหลายชั้นนะมันก็จะให้ความที่แบบเป็นธรรมชาติมากกว่าซึ่งหนูก็ชอบแบบนั้นมากกว่านะ <laughs> นึกออกปะตัวนี้จริงๆแล้วคือทาไปเดินไซต์งานมาด้วย <laughs> เป็นแบบไซต์งานก่อสร้างมันก็จะค่อนข้างร้อนใช่ไหมวันนั้นก็ทาไปตอนเช้าตอนเย็นรองพื้นมันก็ยังติดผิวอยู่อะไรเงี้ยมีความคุมมันยิ่งเหงื่อออกก็รู้สึกว่าผ่องดีนะคะไม่ได้รู้สึกว่าแบบทำให้หน้า drop อะไรเงี้ยก็เป็นรองพื้นแบบซองที่ดีนะ ปกติจะชอบเจอแบบหนาๆใช่ปะมีตัวนี้เนี่ยแหละที่รู้สึกว่าบางเบาสบายหน้าดีอันนี้ซองละ59 บาท เข้าไปดูในเพจเขาก็ได้นี่เห็นปะก็จะเป็นแบบประมาณนี้อันนี้นุกใช้สีเบอร์01นะเป็นแบบสีขาวอมชมพู ก็จะประมาณนี้อย่างที่บอกว่ารองพื้นมันไม่ได้แบบเป็นงานปกปิดมากอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่ามีพวกแบบรอยสิวก็ใช้คอนซีลเลอร์ตบเข้าไปได้นี่เป็นคอนซีลเลอร์ของเปียใครอยากจะให้รองพื้นอ่ะมันติดจะทำ step เดิมแบบที่เราทำกันก็คือการใช้แบบฟองน้ำอันนี้ลูน่าชูก้าก็เป็นการแบบกดเข้าไปแต่จริงๆแล้วเนื้อรองพื้นมันค่อนข้างจะเบานุกว่าเขาทำเนื้อรองพื้นมาดีนะมันค่อนข้างจะเบาแล้วก็มันแน่นสนิทไปกับผิวอยู่แล้วเราอาจจะแบบไม่ต้องกดเยอะมากก็ได้อะไรเงี้ยก็จะได้ประมาณนี้หูจริงๆแล้วสวยมากสวยเลยแบบเสร็จแล้วคอนเซปต์ก็คือ ชอบอะไรที่แบบว่าดูแบบบางเบาแล้วก็ดูเป็นผิวแล้วก็ดูแบบเป็นธรรมชาติดูสวยแบบไม่ได้ดูหนามากอันนี้คืออย่างที่หนูชอบเพราะว่าหนูก็ไม่อยากให้หน้ามันแบบเมือกระหว่างวันหรือว่าแบบหมายถึงว่าไม่อยากให้มันดูมันวาวจนเกินไปนะคะถ้าเกิดว่าในประเทศไทยมันค่อนข้างร้อนถ้าเหงื่อออกเงี้ยมีแป้งคุมไว้เนี่ยยังไงรองพื้นก็ไม่ค่อยขยื่นนะคะวันนี้เราใช้แป้งฝุ่นของยี่ห้อเชอร์ตัวนี้นะคะเป็น CHER Oil Control Loose Powder มีสีอันนี้นุกใช้สี Ivory แล้วเขาก็จะมีอีกสีหนึ่งด้วยที่เป็นสีแบบ Neutral อันนี้มันจะเป็นแป้งฝุ่นที่มีสีนะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับคนที่แบบมีผิวแบบสองสีอะไรเงี้ยเพราะบางคนอ่ะก็กังวลว่าถ้าเกิดว่าใช้แป้งฝุ่นที่มันมีสีขาวไปเนี่ยแล้วแบบเวลาถ่ายรูปมาหน้ามันจะวอกหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นแป้งฝุ่นที่แบบว่าทำสีออกมาเลยนะด้วยความที่เขาเป็นแบบ loose powder อ่ะเขาจะไม่ได้ matte แบบ 100% คือเขามีความกระจายแสงแล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันแบบสามารถสะท้อนแสง blue light ได้ซึ่งเทคโนโลยีมันก็ไปไกลแล้วเนาะแล้วเขาก็มีตัวที่เป็น allantoin นะก็จะช่วยแบบยับยั้งการแพ้เขาเป็นเหมือนแป้งฝุ่นที่สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็คนที่แบบเป็นสิวง่ายมันก็จะไม่อุดตันมีสารสกัดจากอ้อยทำให้แบบผิวเรากระจ่างใสขึ้นได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนรางวัลแบบ Beauty Award นะหนูก็ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบกลัวว่าการแบบลงแป้งฝุ่นมันจะทำให้แบบใส่แมสแล้วเป็นสิวอุดตันหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องเชอก็คือโอเคกระปุกใหญ่ดี490 บาทดูกระปุกหนาอันนี้เขาขายอยู่ใน Facebook ของเขาเดี๋ยวหนูจะขึ้นเป็นแบบเป็นชื่อให้แล้วก็ขึ้นเป็นลิงก์ให้แล้วกันว่าทุกคนต้องไปซื้อที่ไหนนะคะดูได้ความแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูกระจ่างใสเนื่องจากว่าผิวแบบเนี้ยมันจะถ่ายรูปออกมาแล้วสวย <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลงอย่างอื่นกันต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงตัว bronzer กันนะคะแปรงไม่รู้ว่าหาซื้อได้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้เพราะว่าแบบคนก็ไปฮิตยี่ห้ออื่นแต่หนูรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันแบบราคามันดีแล้วก็สีมันอะค่อนข้างจะดีมากๆแต่ว่าเราลงแบบช่วงข้างบนเพราะเรารู้สึกว่าข้างบนเราอะมันแบบมันค่อนข้างจะโต <laughs> ข้างล่างเราค่อนข้างเล็กเราก็ลงข้างบนไปแล้วลุควันนี้ก็จะแบบมีความเป็น autumn นิดนึงช่วงนี้กับเกาหลีก็เป็นแบบ autumn นะคะเดี๋ยวจะเน้นเป็นโทนสีส้มเป็นหลักเนาะก็เป็นสีที่เราไม่ได้แต่งมานานแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เราก็เป็นแบบ cool tone เนาะ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวลองดูอันนี้เป็นเบอร์01มันก็จะเป็นสีส้มแบบนมๆแล้วก็ปัด มันจะไม่ค่อยเห็นมากอันนี้ก็แนะนำว่าสามารถลงเยอะได้ ค้างไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราแต่งหน้าแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเขียนคิ้วที่ใช้จะเป็นของโรแมนอีกแล้วอันนี้เป็นโรแมนนะคะแต่ว่าอันนี้จริงๆเราก็ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้ดีมากก็ไม่ค่อยแบบแนะนำเวอร์อะไรขนาดนั้นถ้าเป็นคนจีนก็จะคิ้วแบบเล็กนิดนึง ของเราก็แล้วแต่อยากทำอะไร อัปเดตชีวิตกันนิดนึงดีกว่าหนูก็กำลังช่วงนี้ก็แบบยุ่งๆมากเพราะว่าช่วงนี้มีแมวเยอะเลยที่บ้านหนูกำลังแบบทำฟาร์มแมวใช่ไหมอย่างที่ทุกคนบอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวตอนนี้มีร้านทำเล็บ ใช่ <laughs> มีร้านทำเล็บเป็นของตัวเองนะคะ ก็จะแบบว่าค่อนข้างแบบยุ่งๆ แล้วก็เราใช้ที่ปัดคิ้วอันนี้ Heavy Rotation นะครับมีคนถามมาเยอะว่าแบบทำผมสีๆอะไรเงี้ยที่ปัดคิ้วของยี่ห้ออะไรแบบดีสำหรับนุกก็รู้สึกว่า Beauty Rotation นี่ก็เป็นที่ปัดคิ้วของชาวญี่ปุ่นมาช้านานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันดีตรงที่แบบสีมันมีให้เลือกเยอะแล้วสีอ่อนมันก็เป็นสีอ่อนจริงๆอะไรเงี้ย มาเดี๋ยวเราจะเริ่มใช้อะไรที่แบบเป็นจีนๆนิดนึงมาจาก Shopee เป็น Eyeshadow Palette มันก็จะเป็นโทนแบบสีน้ำตาลส้มๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโทนที่เราแต่งไม่บ่อยรู้เรื่องมาแปรงขึ้นมา ฉะนั้นวันนี้เราจะง่ายมากก็คือใช้มือเพราะว่าเราใช้แบบไม่เยอะอยู่แล้วนะคะ สีพวกนี้ก็ถ้าใช้เป็นแบบสีที่แบบเป็นอมส้มๆอะไรเงี้ยไม่ยากนะคะ เคลมา เดี๋ยวอันดับแรกซูมก่อน <laughs> ว่าติดไปใกล้ๆดีกว่า โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ใช้สีเป็นแบบสีน้ำตาลอมเหลืองๆมา นึกถึงแบบช่วงแรกๆที่เราแต่งหน้าเลยนะ แบบว่าใช้มือทาแชโดว์ จะสื่อว่าอ๋อ ต่อให้แบบว่า เราไม่มีแปรงแต่งหน้า เราก็สามารถเห็นไหมเป็นแบบสีน้ำตาลเหลืองที่แบบเหลืองๆข้างล่างด้วย แล้วก็ตรงช่วงหางตาเนี่ยเราก็ใช้เป็นสีน้ำตาลแบบอมส้มๆนิดนึงนะคะ ช่วยเบลนก็ได้ เฮ้ยอันนี้จะดีมากเลยนะสำหรับคนที่แบบว่า ไม่มีแปรงแต่งหน้าแล้วแบบอยากจะแต่งหน้าแบบสวยๆเลย ก็เช็คความเรียบร้อยสองสีพอ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเน้นงานขนตา ของเขาแบบว่า มีคุณภาพแล้วก็ราคาแบบไม่แพง เห็นไหม ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบมันจะ ได้ความชัดเบอร์นี้ หลังจากนั้นก็คือที่ได้ขนตาล้นไฟเหมือนเดิม อายไลเนอร์ของ Bobbi Brown แต่ว่าอันนี้เป็นสีน้ำตาล ซึ่งอายไลเนอร์น่าจะเป็นของที่แพงที่สุดในคลิปนี้ละ ถ้าเราชอบแบบยาวแค่ไหนเราก็ต่อมันออกมาได้นะ ให้มันลงมาเยอะเห็นไหม ในส่วนของขนตาปลอมก็คือเราจะติดแบบเป็นช่อๆ เราก็จะไม่ปัดมาสคาร่านะคะก่อนติดมันจะเป็นแบบนี้ แล้วหลังติดมันจะเป็นแบบไหน โอเค เดี๋ยวเราจะเติมแก้มนิดนึงนะคะ ใช้น้องคนนี้แหละที่เราเอามาทาตาเมื่อกี้นะคะ เป็นสี เดี๋ยวเราจะใช้ไฮไลท์นะนี่ก็เป็นไฮไลท์ที่แบบได้มาจากจีนเหมือนกัน ก็เป็นไฮไลท์แบบ liquid อ่ะ หนูก็ซื้อมาลองดู ต่อไปเดี๋ยวเรามาทาลิปกันนะ ทาลิปเนี่ยวันเนี้ยก็อันนี้ซื้อมาจากใน Shopee อ่ะ มันแท่งละประมาณ 20 อันนี้ก็จะเป็นแบบสีนูด